สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดหย่อนโดยสถานการณ์วันนี้นั้นตอนแรกว่าจะหยุดนะเนี่ยแต่หลังจากที่ได้เห็นข่าวศรีสุวรรณนั้นรู้สึกว่าหยุดไม่ได้แล้วว่ะก็เลยต้องมาจัดแถลงข่าวนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้นั้นทั้งโซเชียลทั้งดาราทั้งนักร้องต่างๆนานานั้นก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องศรีสุวรรณอย่างไม่หยุดไม่หย่อนกันเลยทีเดียวนั่นเนี่ยโดยถ้าเกิดผมอยู่ตรงจุดเกิดเหตุนั้นผมก็จะต้องเดินไปห้ามดีไหมวะเพราะไม่อาจแน่ใจเหมือนกันครับท่านแต่ว่าภาพที่ท่านได้เห็นมาแล้วนั้นตามสื่อต่างๆนั้นคงจะได้เห็นนะครับท่านผู้ชมปัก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 อย่างนั้นปักปักปักอย่างนี้สรุปโดนดอกแรกกระแทกกลางกระบาลเลยครับท่านสำหรับพี่ศรีนี้ก็ต้องติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมโดยด่วนบุคคลปริศนาครับท่านทำศรีสุวรรณเนี่ยอ่วมครับล่วงเกือบจะล่วงกันเลยทีเดียวขณะกำลังจะร้องนะครับท่านผู้ชมถามร้องอะไรร้องเพลงใช่หรือไม่ไม่ใช่ครับท่านแต่ว่าไปร้องเรียนเรื่องเดียว13ของโนตอุดมนะครับท่านผู้ชมก็ส่งผลให้ประชาชนทั้งหลายนั้นส่งคำถามเอ๊ะอันนี้มันสอใส่เกือกอะไรทุกเรื่องเลยเหรอเฮ้ยเราก็ถามเกือกที่ว่านี่คือรองเท้า Converse ของลุงนั้นใช่ไหมหลังจากที่ตอนนี้ได้มีกระแสดาราบางส่วนนะครับท่านผู้ชมถามยี่ห้อรองเท้าเนี่ยลุงใช้ดีฮะเอ้ยรองเท้ายี่ห้ออะไรผมก็ไปสืบมาแล้วนะครับท่านผู้ชมก็คือยี่ห้อรองเท้า Converse ครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้ครับศรีสุวรรณเปิดใจหลังจากโดนพวกพระพบแพทย์ไว้เฮ้ยงานนี้จะระวังตัวมากขึ้นแล้วก็จะพาเพื่อนไปด้วยแล้วก็เตรียมเอาผิดหลักฐานต่างๆนานาว่ากันไปบอกว่าเจ็บอะไรไม่เท่าเจ็บใจนะครับนึกไปถึงคำนี้กันเลยทีเดียวอันที่จริงคนเขาอยากเห็นเราดีแต่ถ้าเด่นขึ้นทุกทีเขาหมั่นไส้จงทำดีแต่อย่าเด่นจะเป็นภัยไม่มีใครอยากเห็นเราเด่นเกินแล้วก็เรื่องเด่นเกินในเรื่องบ้าๆบอๆนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะครับท่านผู้ชมยื่นเรื่องไปร้องคนนู้นยื่นเรื่องไปร้องคนนี้แล้วสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะก็ได้เจอลุงศักดิ์นะครับตอนนี้นั้นทางทวิตเตอร์นั้นแต่งตั้งให้เป็นประธานหมู่บ้านกันเลยทีเดียวครับท่านถามว่าปมอะไรจ๊ะโอ้โหบอกว่าลุงศักดิ์เนี่ยเป็นตัวแทนหมู่บ้านเลยลุงอายุ62แล้วลุงบอกยินดีเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมตั้งใจมาเพื่อที่จะสั่งสอนนายศรีสุวรรณเนี่ยเพื่อที่จะบอกว่ามีคนเห็นต่างมีอย่าเลียจนเกินไปคำว่าประชาธิปไตยทุกคนต้องยอมรับความเห็นต่างลุงคนนี้เคยบุกตบไอ้นี้มาแล้วนะครับท่านผู้ชมถามใครจ้าโบโบ้นั้นรักทักษิณขนาดเครื่องบินยังขี่ผ่านเลยเฮ้ยไม่ใช่ผิดเพลงนะครับท่านผู้ชมโดยโบ้นั้นก็เคยมาแล้วนะเนี่ยถ้าเกิดจำไม่ผิดรู้สึกว่าแปะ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 ไปประมาณ4ดอกครับท่านเพราะจุกเจ็บหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจก็เป็นตำนานบทใหม่ที่กำลังเริ่มขึ้นนะจับตามองอย่างดิบดีว่าต่อจากนี้นั้นจะมีใครเปิดใครปิดอีกหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจนะเนี่ยแต่ผมก็อยากจะให้ปองดองกันไว้นะสันติกันไว้นะแต่หลังจากดูเทรนทวิตเตอร์ตอนนี้มีการ retweet ไป 500,000 กว่าทวิตเตอร์แล้วนะครับท่านผู้ชมก็ส่งผลให้ผมนั้นคุณอยู่เฉยๆดีกว่าครับท่านก็มาเริ่มกันเลยนะครับท่านโดยตอนนี้หลังจากที่ลุงศักดิ์นั้นโอ้โหกลายเป็นตัวแทนหมู่บ้านไปแล้วนั้นทนายอนันตชัยครับท่านผู้ที่จะยุบสมาคมของไอ้ศรีสุวรรณนี้ไม่ชอบความรุนแรงแต่พร้อมรับดูแลคดีให้ย้ำใจคุณลุงได้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตั้งคำถามว่าเนี่ยสงสัยเรื่องที่สมาคมของไอ้ศรีสุวรรณอะไรนี้ที่ร้องเรียนนั้นเรื่องไปถึงไหนแล้วครับท่านมันก็ออกมาร้องทุกวี่ทุกวันนะครับท่านผู้ชมเป็นนักร้องหิวแสงหายแฝดตามที่ชาวบ้านชาวช่องบอกมาหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจ แต่ว่าไอ้ร้องที่ว่านี้ไม่ใช่ร้องเพลงนะเนี่ยเรื่องขี้หมูลาขี้หมาแห้งไอ้เวนี้ร้องหมดครับท่านไอ้เราก็ไม่อาจที่จะโอ้โหทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมโดยบางส่วนนั้นก็บอกว่าไม่สนับสนุนความรุนแรงนั่นเนี่ยแล้วก็มีหน้าโซเชียลได้ทำหน้าอยู่แบบเนี้ย แล้วอีกภาพหนึ่งล่ะ ก็กลายเป็นยิ้มแบบนี้นะครับท่านผู้ชมโอ้โหดูหน้าตัวเองในนี้แล้วย้อนกลับมานี้ไม่น่ายิ้มแบบนี้เลยถามทำไมจ๊ะทำไมวันนี้น้องหนูดูสดใสเป็นพิเศษไม่อาจแน่ใจนะครับท่านอาจจะเรื่องศรีสุวรรณหรือเปล่านั้นเพราะว่าผมนั้นเป็นกองเชียร์ของศรีสุวรรณอยู่นะเนี่ยก็ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับท่านโดยลุงศักดิ์นี้ได้สอดแนมนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้ทำการถามศรีสุวรรณเหมือนกับว่าเนียนๆมากับนักข่าวครับท่านแล้วมันเป็นอย่างไรเฮ้ยศรีสุวรรณเนี่ยได้ข่าวว่าคุณจะแจ้งจับทุกคนที่ลงถนนใช่ไหมไอ้นี้เราก็เคยทำข่าวไปทีนึงแล้วนะครับลงถนนนั้นก็เป็นหนักหัวศรีสุวรรณได้หลังจากนั้นเป็นอย่างไรก็ได้เกิดอาการอันนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนายขนมต้มสมที่เกิดเป็นไทยหมัดเข่าศอกทุกดอกตอกย้ำสร้างความช้ำให้กับไอ้ศรีหรือไม่ไม่อาจแน่ใจครับท่านแต่ที่แน่ใจมาฟังคำของลุงคนนี้สักเล็กน้อยถึงบานกลางนะของลุงศักดิ์นี้โดยการตบหน้าในครั้งนี้เป็นการตบแทนประชาชนและคนที่หมั่นไส้นายศรีสุวรรณที่คอยร้องเรียนคนที่วิจารณ์รัฐบาลและยังก่อความวุ่นวายในสังคมโดยบอกว่าประเทศนี้เป็นของประชาชนไม่ใช่ของชนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งผมขอโทษตำรวจปอท.ด้วยที่ผมทำแบบนี้ถ้าผมผิดดำเนินคดีผมได้เลยขอบคุณครับอะไรประมาณนี้ก็สรุปคือตอนนี้กลายเป็นที่โด่งดังในโซเชียลออนไลน์อย่างไม่หยุดไม่หย่อนกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมแล้วศรีสุวรรณเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะก็ได้บอกครับท่านบอกว่าอะไรบอกมาเดี๋ยวนี้นะโดยบอกว่าเจ็บอะไรไม่สู้เท่าเจ็บใจนะครับประชาชนทั้งหลายนั้นบางส่วนก็บอกว่าดีแล้วนะเนี่ยโดนแบบนี้เราก็อยากจะเดินไปห้ามนะให้ปองดองกันไว้โดยศรีสุวรรณเว้ยเฮ้ยจอมหิวแสงไม่หยุดยั้งหรือเปล่าไม่แน่ใจศรีทนได้ตอนนี้อาจจะไม่ทนแล้วเว้ยเฮ้ยเปิดใจหลังจากโดนพวกพระพบแพทย์นะเนี่ยจากลุงศักดิ์หลังจากนี้จะระวังตัวมากขึ้นแล้วก็ลั่นว่าเจ็บอะไรไม่เท่าเจ็บใจนะครับก็ต้องย้อนคำถามคำนี้ไปถึงไอ้ศรีเว้ยเฮ้ยเฮ้ยศรีฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งยิ้มนะเนี่ยเฮ้ยไปหาเบตาดีนหรือว่าทิงเจอมาเลียแผลได้แล้วเฮ้ยเรื่องที่เจ็บอะไรไม่สู้เจ็บใจนี้โดยศรีสุวรรณนี่มันก็ทำให้ประชาชนทั้งหลายนั้นเจ็บใจมาหลายทีแล้วนะครับท่านผู้ชมอันนี้ชาวบ้านชาวช่องเขาบอกมานั้นเนี่ยเป็นเสียงสะท้อนจากชาวเน็ตก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีโดยศรีสุวรรณฟันแทบร่วงครับท่านหลังจากที่โดนลุงศักดิ์นั้นได้ดำเนินการบัวพระพบแพทย์อะไรทำนองนี้นะไม่รู้ว่าหลังจากนี้นั้นจะเป็นอย่างไรโดยบุคคลหิวแสงตามที่ประชาชนขนานนามมานี้ต่อจากนี้นั้นก็เจอไปแล้วนะครับท่านผู้ชมเจออะไรจ้าหนูเจอหมัดดับแสงครับท่านก็ต้องติดตามสถานการณ์อีกทีแต่ที่แน่ๆเดี๋ยวจะมีการส่องโพสต์ของดาราครับท่านอันนี้สุดล้ำอย่างเหลือเกินเลยทีเดียวกรณีที่ศรีสุวรรณโดนต่อยเนี่ยเตะพวกพระนะครับท่านผู้ชมมือตบตีนแตะบอกเลยแสบกว่าทิงเจอแต่ที่แน่ๆไม่ต้องแสบกว่าทิงเจอก็คือปลาเกล็ดขาวอบกรอบนะครับท่านผู้ชมโดยขนาดแบ่งบรรจุอันนี้ขายดีที่สุดในช่องครับท่านควบคู่มากับลูกมะม่วงเอ้ยไม่ใช่เม็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วนะครับโดยขนาดแบ่งบรรจุ500 กรัม240 บาทราคาเท่ากันกับลูกหยีฉาบแล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์ลูกหยีกวนราคาเท่ากันส่วน250 กรัมนั้น140 บาทค่าส่ง40 บาทยังไม่มีบริการเก็บปลายทางก็ต้องขอ ขอบคุณทุกท่านที่สั่งมาณที่นี้โดยมาส่องโพสต์ดารากันหน่อยเว้ยเฮ้ยหลังจากศรีสุวรรณนั้นโดนมือตบตีนเตะนะครับท่านผู้ชมเห็นข่าวศรีสุวรรณถูกไอ้นั้นนะครับท่านบอกเลยแสบกว่าทิ้งเจอเว้ยเฮ้ยโดยอันนี้ต้องขอบคุณเดลินิวส่งเข้าประกวดพาส่องโพสต์มัดรวมเหล่าดาราคนดังออกความคิดเห็นหลังมีดราม่าเดือดสีหิวแสงเว้ยเฮ้ยจนโดนไอ้นั้นนะครับตามที่ท่านทั้งหลายได้เห็นไปแล้วนั้นบางคนนั้นเนี่ยดูกันเป็นหลายรอบเลยถามใครวะผมเองครับท่านไอ้ที่เราดูนี่เพราะเราก็ต้องศึกษานะเนี่ยว่าจะทำอะไรนั้นต้องแลซ้ายต้องหัดแลขวาบ้างทนายเดชาก็บอกว่าเฮ้ยสีเฮ้ยหลังจากนี้นั้นร้องเรียนอาทิตย์ละเรื่องก็พอนะเนี่ยเสาร์อาทิตย์นั้นมันก็หยุดกันบ้างนะเนี่ยเพราะว่าตอนนี้มีตัวเปิดมาแล้วหวั่นว่าจะมีตัวตามมาอย่างไม่หยุดยั้งครับท่านโดยได้แสดงความคิดเห็นอย่างไม่หยุดยั้งหลังจากที่ศรีสุวรรณนี้จะไปร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องโนตอุดมนะครับท่านปมที่บอกว่าเนี่ยรถติดใช่ไหมไอเราก็ต้องเห็นใจเขาหน่อยนะเขาอุตส่าห์ช่วยมาไล่คนที่เราอยากจะไล่อะไรประมาณนี้ก็มาเริ่มมาที่คุณอ๋อมสกาวใจกันเลยครับท่านเฮ้ยพี่ศรีโดนต่อยเป็นยังไงบ้างคะเจ็บมือไหมครับพี่อ้าวนี่มันใช่ยังไงแล้ววะเนี่ยโดยบอกว่าพี่ศรีโดนจุดๆๆนะเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างคะเจ็บมือไหมครับพี่คนที่เกลียดพี่มีไหมจุดๆๆไม่รู้แต่ที่รู้ๆมีคนรักพี่เพิ่มมากขึ้นแน่นอนแล้วก็บอกว่าพี่ขวาพิฆาตนะครับท่านผู้ชมโดยเริ่มจากขวาพิฆาตครับท่านผมนึกในใจว่าเฮ้ยถ้าเกิดเป็นไมค์ไทสันนี่จะเป็นอย่างไรไม่อาจแน่ใจแต่ถ้าเกิดไมค์ภิรมย์พรนั้นก็ยังคงเป็นนักร้องลูกทุ่งนะครับท่านผู้ชมโดยภายหลังต่อมาด้านดาราคนดังก็ออกมาเคลื่อนไหวอย่างไม่หยุดยั้งอาทิเช่นแท็กพลันยูก็ออกมาบอกว่าชอบว่ะพี่ศรีทนได้เจอซะบ้างออกขวาซ้ายเตะขวาเป็นมวยชัดๆทำดูแล้วอยากจะซ้อมมวยเลยและด้านอีกด้านหนึ่งเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะยุ้ยญาติเยอะก็ได้ออกมาโพสต์แคปชั่นนะลงเฟซบุ๊กบอกว่าหัวเราะโดยไม่มีเหตุผลมันช่างเหมาะสมกับผมยาวๆแฮชแท็กน่ารักมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งนะอันนี้มันอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวหัวเราะได้โดยไร้เหตุผลมันช่างเหมาะสมกับผมยาวๆและเป็นอย่างไรอีกบ้างนี่ก็ณวัฒน์อิสระไกรศิลป์นะได้ออกมาเคลื่อนไหวเช่นกันโดยระบุข้อความความรุนแรงไม่ดีนะเนี่ยแต่โดนต่อยโดนตีบ้างก็ดีรำคาญครับท่านโดยนายศรีสุวรรณนี้รู้สึกว่าตอนที่เปิดร้านน้ำชาครับไม่รู้ว่ามันขายชาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมอยู่ที่ตลาดยิ่งเจริญหรือแถวเยาวราชก็ไม่รู้แล้วขายดีไหมเจ๊งไปแล้วนะครับท่านถ้าเกิดจำไม่ผิดแล้วก็ได้มีการออกมาแฉจากพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะเนี่ยอันนี้ต้องยกคำจากพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์มานะบอกว่าเนี่ยได้มีนักร้องคนหนึ่งนั้นไม่รู้ว่าใครเหมือนกันเว้ยเฮ้ยที่ไปร้องนู่นร้องนี่แล้วเอาเงินมาจากไหนก็ได้รับเงินประมาณ 3,000 4,000 จากชาวบ้านชาวช่องอะไรประมาณนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะเนี่ยอยากจะให้ปองดองกันไว้แต่เรื่องศรีสุวรรณยังไม่จบครับวันนี้จะต้องจัดให้อย่างดูเดือดอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวโดยนักร้องฟ้องไม่เลือกเมื่อวานนี้ครับโดยไทยรัฐออกส่งประกวดเข้ามานักร้องฟ้องไม่เลือกศรีสุวรรณไม่ทนอะไรวะปมเดี่ยว13ลั่นขอจัดการกับโนตอุดมแล้วก็ได้มีการออกมาแฮชแท็กกูสะดวกแบบนี้จากโนตอุดมนะครับท่านผู้ชมศรีสุวรรณก็ออกมาทันควันกันเลยทีเดียวกูก็ถนัดในการเป็นนักร้องแบบนี้ ส่วนลุงศักดิ์ล่ะลุงศักดิ์ก็ถนัดแบบนี้นะครับท่านผู้ชมสำหรับลุงศักดิ์นั้นเมื่อกี้ออกเสียงผิดขออภัยโดยศรีสุวรรณเว้ยเฮ้ยยันไม่รู้จักคู่กรณีบอกไม่เจ็บอะไรมากเท่ากับเจ็บใจจากนี้จะเพิ่มความระมัดระวังแล้วก็พาเพื่อนไปด้วยโดยศรีสุวรรณเว้ยเฮ้ยกูแนะนำมึงไว้ตรงนี้เลยนะเว้ยฐานะเด็กรุ่นน้องโอ้โหน่าจะรุ่นน้องมาหลายปีนะครับท่านผู้ชมสไลด์สีนี้เฮ้ยสีโดยตอนนี้มีคนเปิดแล้วนะเนี่ยมึงระวังตัวไว้หน่อยนะก็ดีนะเนี่ยเราเป็นห่วงถามเป็นห่วงตรงไหนจ๊ะไม่อยากจะมาทำข่าวแบบนี้เพิ่มนะครับท่านผู้ชมแนะให้ระวังพาเพื่อนไปด้วยอะไรประมาณนี้ทนายเดชาก็ออกมาบอกว่าเปิดประตูนะมึงดูซ้ายดูขวาด้วยนะเดี๋ยวอาจจะมีกรณีลอกเลียนแบบอะไรประมาณนี้ผมก็บอกว่าเออดีว่ะต้องหัดระวังตัวกันไว้บ้างแล้วก็เผาๆกันบ้างเรื่องการหิวแสงอะไรตอนนี้เพราะหลังจากโดนหมัดดาวเหนือไปนั้นก็รู้สึกว่าแสงหายกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมบางคนก็บอกว่าแสงระเหยผมก็ไม่รู้ว่าความหมายคืออะไรแต่ที่แน่ๆตอนนี้ทนายตั้มหรือว่าสิทธาเบี้ยบังเกิดนั้นเผยโทษของลุงศักดิ์ชกศรีสุวรรณเนี่ยแล้วก็เตือนพี่ศรีให้ร้องแต่พอดีพอดีครับท่านเพราะเป็นที่จับตามองนะครับท่านผู้ชมหลังจากทนายตั้มโพสต์ระบุว่าวันนี้มีแมตช์หยุดโลกนะครับหน้ากองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางซึ่งปกติคนไทยจะไม่ค่อยเห็นด้วยกับการทำเรื่องจุดๆแบบนี้กันเท่าไหร่แต่เคสนี้แปลกว่ายกเว้นด้วยเหตุใดก็ไม่อาจทราบได้ผมในฐานะทนายเลยอยากแนะนำข้อกฎหมายในกรณีที่ลุงศักดิ์ใส่ไม่นับบัตรนะครับท่านผู้ชมกับศรีสุวรรณว่าผิดกฎหมายข้อใดบ้างเท่าที่เห็นเนื่องจากไม่ได้รับอะไรสาหัสสากรรจจึงมีโทษทำร้ายร่างกายต่างๆนานาจำคุกไม่เกิน1เดือนปรับไม่เกิน 1,000 บาทยังไงไม่พอใจอะไรกันก็พูดจาดีๆนะอย่าลงมือลงไม้กันเลยคู่กรณีพลาดเจ็บขึ้นมาอาจจะเสียเงินมากกว่านี้แล้วก็ติดคุกต่างๆนานาส่วนศรีสุวรรณเองเว้ยเฮ้ยว่าก็ควรที่จะร้องเรียนให้มันพอดีนะเนี่ยอย่าสร้างศัตรูไปกว่านี้เลยและเดินไปไหนระวังหน้าระวังหลังไว้ด้วยพฤติกรรมเลียนแบบด้วยนะครับมันไม่ใช่เด็กๆกันแล้วเจ็บขึ้นมาทำไมจ๊ะจะหาอะไรยากนะครับท่านผู้ชมโดยอะไรของศรีสุวรรณนี่น่าจะหายากหรือจะหาง่ายนั้นไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าบางคนนะก็บอกว่าโอ้ส่งไปอยู่กับเทพโพงามได้จะดีหรือไม่ผมก็บอกว่าไม่ได้เกี่ยวกับข่าวนี้ว่ะแล้วมีข่าวอะไรอีกไหมโอ้ยังมีเรื่องศรีสุวรรณอย่างไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมโอ้ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งไปแล้วครับท่านโดยเอาเว้ยเฮ้ยศรีสุวรรณโดนบุก ตันหน้าไม่หยุดยั้งครับท่านขณะกำลังจะเข้าร้องปอทผิดโนตอุดมนะครับท่านผู้ชมก็โดนหัวเราะฟันหลุดฟันร่วงกันเลยทีเดียวผมก็อยากจะเดินไปบอกเขาว่าให้ปองดองกันไว้นะแต่ไม่ดีกว่าก็เป็นที่น่าติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับท่านส่วนตอนนี้นะสื่อสลิมส่งเข้าประกวดไว้เฮ้ยทัวร์ลงแจ็คกี้ผู้ประกาศข่าวกีฬาโพสต์อัดซ้ำศรีสุวรรณหลังจากที่โดนฉวพบพระพบแพทย์ครับท่านโดยพระแล้วก็ไปพบแพทย์นะครับท่านผู้ชมเพื่อทำการรักษาต้องอธิบายตรงนี้หน่อยเดี๋ยวใช้คำอื่นนะมันจะไม่ค่อยดีโดยคุณคนนี้ได้มีการโพสต์ว่ารองเท้าพี่เขายี่ห้ออะไรผมว่าขายดีแน่นอนทำให้ชาวเน็ตออกไปสืบมาต่างๆนานาไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมสรุปว่าเป็น Converse ครับท่านก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่นั้นไม่น่าจะดีนะครับท่านผู้ชมในเรื่องการทำร้ายอะไรกันแบบนี้นะว่าเราก็ไม่สนับสนุนความรุนแรงนะแต่ว่าก็มีคุณวัฒน์อิสระไกรศีลครับท่าน บอกประมาณว่าไม่ตบไม่ตีมันก็อาจจะไม่ดีขึ้นเลยนะเนี่ยโดยความรุนแรงไม่ได้ดีแต่โดนต่อยบ้างก็ดีรำคาญครับท่านอันนี้หนักหน่วงนะครับท่านผู้ชมอ๋อมสกาวใจเฮ้ยพี่ศรีโดนต่อยเป็นยังไงบ้างคะเจ็บมือไหมครับพี่มันยังไงกันวะเนี่ยคนเกลียดไหมมีไหมไม่รู้แต่คนรักมีเพิ่มแน่นอนพี่ขวาพี่คาดยุยญาติเยอะหัวเราะโดยไม่มีเหตุผลมันช่างเหมาะสมกับผมยาวๆอันนี้โอ้โห อันนี้เข้าท่านะครับท่านผู้ชมชอบอย่างสุดล้ำกันเลยทีเดียวก็ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดครับท่านแล้วก็ได้มีการเอาภาพออกมาใน ตัดต่อแล้วนะครับท่านผู้ชมไปฉากที่เตะนั้นขวาพิฆาตซ้ายซ้ายพิฆาตขวาอะไรทำนองนี้ไม่งานตัดต่อไปอยู่บนเวทีมวยเป็นที่เรียบร้อยว่าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านศรีสุวรรณฟันแทบร่วงครับท่านเจอหมัดดับแสงเข้าไปนี้แล้วก็เจอป้าอีกคนนึงนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ไอ้หนุ่มเสื้อขาวนั้นได้มาล็อกคอศรีสุวรรณไว้ไม่ใช่ล็อกคอลุงศักดิ์ไว้เพื่อที่จะให้ยุติอะไรประมาณนี้แล้วมันเป็นอย่างไรโดนป้าหยุมหัวนะครับท่านผู้ชมจับหัวแล้วก็ดึงดึงดึงบอกเนี่ยเขาคนแก่แล้วนะอะไรประมาณนี้แต่เราดึงมากไม่ได้ถามทำไมจ๊ะโอ้โหกว่าจะหวีผมนะครับท่านผู้ชมไอ้นี่มันก็ไม่รู้ว่าเป็นทรงอะไรเหมือนกับรังนกอยู่บนคบไม้ครับท่านแล้วยิ่งไปจับมันนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชมก็ต้องขออภัยในหัวกระบาลของผมมาด้วยครับท่านไม่รู้ว่าทรงนี้นะมันจะเป็นรุ่นไหนโดยจะไปตัดผมแล้วก็เจอเจ้าของร้านเป็นสลิมนั้นก็เลยเลือกที่จะไม่จัดครับท่านก็หิวแสงจนโดนตีนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็โน้ตอุดมก็เคยได้บอกไว้คอมเมนต์แม่งเป็นเอกฉันท์ตอนนี้ก็เป็นเอกฉันท์กันแล้วนะครับท่านอย่างเป็นทางการกันเลยทีเดียวหลังจากที่ท่านทั้งหลายนั้นลองไปส่องดูกันได้ตามเพจต่างๆนี้มติเอกฉันท์กันอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวว่าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีโดยเรื่องนี้ก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับนักร้องสอนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ต้องติดตามมันพรุ่งนี้ไอ้สนธิยาสวัสดีผู้ซึ่งเคยออกมาร้องนู่นร้องนี่สี่แยกปากหวานมันก็ร้องแล้วก็รู้สึกว่าจะโดนพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นั้นสอยไปแล้วรอบหนึ่งครับท่านโดยศาลตัดสินจำคุก6 เดือนนั่นเนี่ยสารภาพเหลือ3 เดือนหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละแต่ว่าให้รอลงอาญาไว้ยังไม่เข็ดว่าเฮ้ยไปแจ้งนักร้องดังนะครับท่านผู้ชมเช่นโอ๊ตปราโมทย์ปาทานออฟปองศักดิ์อะไรทำนองนี้แล้วมันเป็นอย่างไร ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าวันพรุ่งนี้นั้นจะไปร้องเรียนนั้นจะเจออะไรอีกไหมนั้นไม่อาจแน่ใจว่าเราก็หวั่นนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมีพฤติกรรมเลียนแบบมันก็จะดีหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมก็โดนทัวร์ลงไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านส่วนไอ้หมอหิวแสงก็ออกมาเสนอหน้าอย่าไปอ่านเลยดีกว่าข้ามผ่านมันไปโดยอันนี้ ข่าวหุ้นแล้วมันเกี่ยวอะไรกับช่องการเมืองไม่รู้เหมือนกันเว้ยเฮ้ยแต่ข่าวหุ้นแจ้งเข้ามาข่าวหุ้นธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมาตรงศรีสุวรรณโดนอ่วมนะครับท่านผู้ชมหลังร้องตำรวจเอาผิดโน้ตอุดมปมเดี่ยว13ตอนนี้ถ้าเกิดเป็นผมนั้นคงจะต้องหาปี๊บแล้วครับท่านแล้วก็จะใส่ขี้ไก่ฟาร์มเอปรินาหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นผมนั้นคงจะไม่ร้องมั่วๆแบบนี้มึงถามทำไมจ้าหนูโอ้โหมันล่อแหลมนะครับท่านกับการที่จะได้โดนแดกอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นเนี่ยที่ประชาชนทั้งหลายนั้นไว้ใช้ตีนเดินครับท่านโดยตอนแรกมันก็จะมาออกมาร้องเรื่องปกป้องประยุทธ์อะไรประมาณนี้แต่สุดท้ายโดนพลเอกประวิตรนั้นดักทางไว้นะครับไอ้พวกหิวแสงหายแฟดนี้ก็เลยจะออกมาบอกว่าเนี่ยเจ้าเรื่องที่บอกว่าผู้ชุมนุมเนี่ย ลงถนนอะไรประมาณนี้แล้วก็โน้ตอุดมนั้นปลูกปั่นหรือเปล่าที่บอกว่าอย่าไปไล่เขาเลยนะอย่าไปว่าเขาเลยนะพวกม็อบอะไรทำนองนี้พวกเขามาไล่บุคคลที่เราอยากจะไล่ไอเราก็รู้นะว่าเป็นใครแล้วทำไมไม่บอกโอ้ยไม่บอกดีกว่าครับท่านเพราะท่านก็รู้อยู่ว่าใครนะเนี่ยอย่ายิ้มนะเนี่ยท่านทั้งหลายยิ้มอยู่แล้วนะเนี่ยไม่รู้ว่าบางคนไปดูเพเป็น10รอบ20รอบหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจครับท่านแต่ว่าผมก็ไปดูเป็น 20-30 รอบเหมือนกันเลยนะเนี่ยเหมือนกับเป็นการปั๊มวิวให้เลยแล้วเข้าไปดูทำไมเราเข้าไปดูว่าเนี่ยนะมันจะเป็นอุทาหรณ์นะอย่าไปโดนแบบนี้อีกก็ต้องติดตามเอาส่วนไอ้สีมาแล้วเว้ยเฮ้ยแจ้งเอาผิดคนไอ้นั้นนะครับท่านผู้ชมชกหน้ามันเนี่ยอ้างประชาธิปไตยกับใช้ความรุนแรงอะไรทำนองนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมสำหรับเรื่องของการใช้ความรุนแรงอะไรทำนองนี้แต่ประชาชนบางส่วนนั้นทนไม่ไหวครับท่านถามทนไม่ไหวเรื่องอะไรจ๊ะไอ้หอกนี่มันร้องไปทุกเรื่องเลยนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่ามีเรื่องไหนที่มันไม่ร้องบ้างรู้สึกว่าโอ้จะเป็นพันเรื่องแล้วมึงที่มันไปร้องนี้แล้วสำเร็จบ้างสักเรื่องไหมก็มีสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างนะครับท่านผู้ชมแต่เรื่องนี้ต้องวอนไปยังผู้สื่อข่าวอย่าไปให้แสงไอเวรนี้มากครับท่านส่วนตอนนี้เป็นอย่างไรวันนี้ต้องให้แสงเป็นพิเศษไว้เฮ้ยเพราะว่าขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งครับท่านหลังจากโดนสั่งสอนไม่หยุดยั้งยื่นร้องเดี่ยว13นะครับท่านผู้ชมลุงศักดิ์ก็ตอนนี้กลายเป็นดาวเด่นดาราดังกันไปเป็นที่เรียบร้อยครับท่าน มีการโทรเข้ามาหานะเนี่ย700-800 สายเลยนะเนี่ยสำหรับคนที่จะให้กำลังใจโดยตั้งใจจะมาไล่ไอ้นั้นสั่งสอนศรีสุวรรณนะครับท่านผู้ชมและก็ไม่พอใจอีกที่อีกฝ่ายทำเกินไปทุกคนมีสิทธิ์เห็นต่างได้แต่ไม่ใช่ที่จะทำอะไรเกินไปไปร้องทุกข์ไปดำเนินคดีมั่วไปหมดต่อมาชาวเน็ตทวิตข้อความพูดถึงราวประมาณ 65,000 กว่าครั้งซึ่งส่วนใหญ่ด้านโซเชียลออกมาความคิดเห็นคล้ายๆกันเห็นโน้ตอุดมออกมาแซะตั้งแต่ทักษิณยันอภิสิทธิ์ยันยิ่งลักษณ์ก็ไม่เห็นใครมันจะเป็นจะตายทำดัดจริตอึดอัดใจมากก็ไปแดกจุดๆไอ้นั้นไปนะครับท่านผู้ชมไปเจอยมบาลซะโอ้ก็หลายอย่างกันเลยทีเดียวครับท่านแล้วบางคนก็บอกว่าเนี่ยไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยนะเนี่ยแต่ก็ไม่สนับสนุนความรุนแรงนะไอ้เราก็ไปโพสต์ด้วยนะครับท่านผู้ชมก็ได้เจอคอมเมนต์หนึ่งมันอยู่แบบนี้ ไม่สนับสนุนแล้วมันจะเป็นอย่างไรแล้วพักอีกรูปหนึ่ง เป็นยิ้มแบบนี้ครับท่านก็สรุปว่าสีอ่วมนะครับท่านผู้ชมติดตามต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรโดยตอนนี้นั้นทนายหลายภาคส่วนรู้สึกว่าอยากจะช่วยอย่างไม่หยุดไม่หย่อนรวมถึงในนั้นก็คือทนายอนันตชัยครับท่านมือปราบศรีสุวรรณนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ต้องติดตามว่าสมาคมมันจะโดนยุบเมื่อไหร่นี้ก็เป็นสิ่งที่ทนายอนันตชัยตั้งคำถามมาส่วนผมก็ลืมไปอีกแล้วครับท่านพูดเร็วนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรก็ต้องขออภัยไว้ด้วยหากขัดหูจึงเป็นกระแสข่าวที่รวบรวมมาแถลงเบื้องต้นครับท่านผู้ฟังที่เคารพหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับผม